บักลายครับพี่น้อง ลอยอยู่ในป่านี่ ไปแล้วไปแล้ว บ่จอดเลยครับพี่น้อง บ่จอดเลยขึ้นไปทางพุ่นละ ตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้องประมาณสองสามโลแหละ เสียดายเสียดาย จอบพิษมองจอบพิษมอง หลักสูตร ใส่กำลังงาม สวัสดีครับพี่น้องผมครัวปลาแดกมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาจอบยิงปลาอยู่ทางหน้าตายเขื่อนห้วยพุงครับพี่น้อง เห็นบักเห็นบักไล่ไกลไปนี่นะครับพี่น้องเมื่อกี้นี่ไกลขึ้นไปฝุ่นทางฝุ่นเลย จอบพิษมองครับพี่น้อง ถ้าบ่พิษมองนี่เมื่อกี้นี่น่าจะได้ซัดกันแล้ว มันลอยมันลอยขวมเลยไหมลอยขวมไปพุ่นเลยมันบ่จอดครับพี่น้องเดี๋ยวผมว่าสิ พาใหญ่ไปนั่งทางพุ่นครับพี่น้อง ไปลัดหนามันพุ่นละแสดงว่ามันสิวนอยู่แถวนี้ละ ยางเส้นเดียวคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ บ่หลาบบ่หลาบบ่จื้อ ดวงผมมันบ่สมพงษ์ไอ้เขาเรียกว่าหยังก็ ดวงบ่หมานปลาใหญ่อยู่แล้วครับพี่น้องก็เอาเส้นเดียวนี่ละ คือสิบ่พออีกดอกไปครับพี่น้องเดี๋ยวไปนั่งห้านพุ่นไปลุ้นน้ำกันว่ามื้อนี้สิได้ตื่นเต้นบ่ไป บักไลครับพี่น้อง โดนครับพี่น้อง โดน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 โอ้ย มาแบบบ่ได้ตั้งตัวเลยครับพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแห้งอยู่แห้งอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวขอวางก่อน โอ้ยมาแบบบ่ได้ตั้งตัวอีกแล้ว ขึ้นมามันพ่อโลดครับพี่น้อง โอ้รวยลายมาแบบ แต่หลายยาของเด้ ยาของเด็ดขาด หืม โอ้พันหลุมอุ่มครับพี่น้อง โอ้ย เฮ้ย ค่าสั่งมั่งครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวทิมไปก่อนแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวมัดมัดทิมไปนี่ก่อนเดี๋ยวมือแรงจังมาลงเอาครับพี่น้องจังเปียกเทีเดียวคิดว่าอยู่คักอยู่แน่อยู่ดอก สั่งมั่งอยู่ครับพี่น้อง น่าจะประมาณสองสองโลกว่าได้อยู่ดอกครับพี่น้องใส่นี่ ไปเดี๋ยวผมพายับไปนั่งห่านข้างหลังพุ่นมังเก่าครับพี่น้องพุ่นนะ นั่งซ่อมอยู่แจพุ่นละเพราะว่าบักไล่มันผ่านอยู่แถวนี้ไป แจพุ่นบ่คือครับพี่น้อง ผมว่าสิ มาเอาปลาแล้วก็ ย้ายไปทางใหม่ครับพี่น้อง หายางเลาะเบิ่งทางใหม่ ตอนแรกว่าสิ พายางลงเอาตอนนี้คือสิบ่ต้องแล้วครับพี่น้องเพราะว่า ปลามันตายเรียบร้อยผมว่าสิดึงเลย ขาดเป็นขาดครับพี่น้อง แต่คนนี่สิตกห่าน เออ เออขาดก็บ่ไปไสดอก ขาดก็อยู่หั่นละ จะเสียกคือ งาใหม่สิขาดก่อนก็บ่ฮู้คือคนสิตกห่านก่อนก็บ่ฮู้เด้อเอา เอา เอา โอ้ โอ้ยเสือกขาดครับพี่น้อง เฮ้ย หำเปียกอยู่ดี หำเปียกได้มุดพร้อมแล้วครับพี่น้อง เอา ไป <laughs> ลงเลยครับพี่น้องบาดนี้ โอ้ย เฮ็ดเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากอีกแล้วครับพี่น้อง ลงตรงนี้แล้วเมื่อกี้นี่ ไปเดี๋ยวผมพามุดเลย ลูกดอกได้บ่เนาะบัดนี้ครับพี่น้องเอ้าลูกดอกหายบัดนี้ครับพี่น้อง โอ้คาอยู่คาอยู่ ทู นึกว่าบ่หาย คาอยู่ตัวอยู่ครับพี่น้องโอ้ เออ นิ้วเข้าไปในเหงือกมันครับพี่น้อง เอ้ย โอ้ เสือกเสือกก็ขาดง่ายเลยเนาะครับพี่น้อง โอ้ เอ้ย เออ โอ้ ประมาณ สองโลอยู่ดอกครับพี่น้อง เฮ้ยได้เล่นน้ำพอดีเรานอนไปครับพี่น้อง เดี๋ยวผมพาไปหายางเลาะหม่องไม้ลงเลย ยางลงไปทางเมื่อพุ่นละไป สรุปว่า นั่งเบิดมือพ่อปลา พ่อปลาอยู่ตัวเดียวครับพี่น้อง สำหรับหมายทางหน้าตายนี่ ปลาเข้าบ่ค่อยดีปานใดครับพี่น้องมื้อนี้ ผมว่าสิกลับเลยแหละครับพี่น้อง ว่าสิพาพี่น้องไปเบิ่ง ส้มปลาโดที่เฮ็ดไว้คลิปที่แล้ว ว่าเป็นจั่งใด ว่าเป็นส้มหรือสิเน่า ไปครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน ว่าตัวนี้สิได้เป็นส้มบ่หรือสิได้เป็นอย่างอื่นไป คน
เออ
วันนี้ได้ปลาใหญ่มาอีกแล้ว
อ้าวเหรอ
เฮ็ดหยังอีกอ่ะ
เก็บผักไปลวก เขาลาบปลาทูไว้แล้ว
เอาเหรอ
ไม่รู้คิดว่าไม่ได้ปลา
<laughs> ส้มส้มปลาโดเป็นยังนี่ส้มปลาโด
น่าสิเป็นแล้วได้สามวันแล้วอ่ะ
อ่ะ
เออ งั้นก็กิน กินลาบปลาทูกับส้มปลาโดเนาะ
เออ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งผักก่อนครับพี่น้อง <laughs> เบิ่งอันนี้เป็นผักคะน้าเอออันนี้เป็นผักกาดครับพี่น้องพี่นะ
เห็นซองมันเขียนกวางตุ้งตัวล่ะ
งามขนาด เออแถวบ้านเอิ้นผักกาดนี่เบิ่งครับพี่น้องก็สิย้อนออกแล้วบัดนี้ย้อนออกแล้วก็เอาไปต้มเบ้ยเบิ่งโลดครับพี่น้องผักหอมผมพุ่นน่ะแตกดีขนาดเออเอาพาไปเบิ่งไอ้พาพี่น้องไปเบิ่งไอ้ส้มปลาโดเนี่ยพอแล้วบ่ผักนี่
<laughs> อยากอาย พอพอแล้วน่าจะพอแล้วเนาะ
<laughs> เออ
เพราะว่าต้มมันก็จะไอ้ลวกมันก็จะเงียบเดียวเองไหม
เออ มันเกิดบางแล้วเด้ล่ะนี่ก็ได้
เหรอ
อืม
อีกจากยอมหนึ่ง
เออบางแล้วล่ะป้าเดี๋ยวเอาส้มปลาโดมาเบิ่งเนี่ยว่าเป็นสีส้มจังไดเป็นหรือบ่เป็น <laughs> นี่ครับพี่น้องส้มปลาโดผมเบ้ยเบิ่ง
<laughs>
มีน้ำไหลแล้วน้ำ <laughs> น้ำแตกแล้วผมย่านผมย่านมันอากาศมันเข้าครับพี่น้องผมก็เลยพากันเอาถุงมาห่ออีกรอบนึง
ไม่เข้าอยู่แล้วนี่ถุงนี้ปีแตกเลย
เออ ใช่ <laughs> ย่าน
ถ้าไม่ ถ้าไม่ถ้าไม่ห่อไว้ก็
ย่านมันเป็นแนวอื่นนี่อันนี้ห่อของผมดอกนี่ <laughs> เดี๋ยวมาแกะเบิ่งเอ้าเดี๋ยวสั่งปลาเบิ่งก่อนครับพี่น้องว่าถึงสองโลคือจังผมว่าบ่ <laughs> นะเป็นแต่ได้เป็น
อันกดให้หน่อย
เป็นแต่ได้เป็นส้มปลาโดอีกบ่คือจังใดเอาศูนย์แล้วใส่เลยถึงสองโลบ่
หักกระสอบขีดหนึ่ง
อู้เห็นบ่ล่ะครับพี่น้องสองโลหกขีดพุ่นแล้วหักกระสอบขีดหนึ่งก็สองโลห้าแล้วครับพี่น้อง
<laughs>
อ่าบ่ธรรมดาบ่ธรรมดาเดี๋ยวถ้ามาลุ้นเบิ่งส้มปลาบาดนี้ครับพี่น้อง <laughs> ส้มปลาโดถ้าเป็นนี่ก็คือตัวนี้ก็สิได้เป็นส้มอีกแหละ <laughs> ถ้าแซ่บเอาห่อใหญ่โลดแกะเบิ่งห่อใหญ่อืมเดี๋ยวแกะซิมเบิ่งก่อนครับพี่น้องซิมแจ๊ะๆเบิ่งก็ฮู้ดอกว่าเป็นหรือบ่เป็นบัดนี้ผมว่าสิเอาไปปิ้งเพราะว่าบ่บ่อยากกินดิบปานใดสิเอาไปปิ้งแล้วก็ต้มผักกาดกินกับไอ้อิหยังกรอบลาบปลาทู
อันอันอันเอาห่อใหญ่อะ อืม
อืมแม่บ้านผมเพิ่นเฮ็ดลาบปลาทูไว้ท่าเรียบร้อยครับพี่น้องเหลือแต่เอาผักนี่ล่ะไปต้มกินกับอืมเอ้ยน้ำแตกแล้ว
จริงๆน้ำมันต้องแตกไหม
จักแล้วบ่รู้กันมันก็ต้องมีน้ำแล้วเนาะซั้นมันสิบ่เป็นส้มดอกเบ้ยเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้อง
อ้าวยัง
<laughs>
หลอกตัวนี่ ข้างนอกห่อบักใหญ่
มันหลายชั้นเดะล่ะ แต่ว่าข้างข้างในเป็นไอ้
เอา
ข้างในเป็นไอ้ไอ้หยังก็ใบตองที่ลนไฟแล้ว กะบ่มีผลหยังหรอกครับพี่น้องไอ้ตองลนไฟก็ได้ลนไฟมันก็สิแค่สิบ่หอมแค่นั้นแหละ
นี่
บื้ยเบิ่งแหน่พี่ เอา
ไม่แดงใจวายเลยนะ
เออมันน่ะเป็นขาวออกลอกจั่งซี้เอาชิมเบิ่งชิมเบิ่งชิมเบิ่งเจ้าของชิมเบิ่งเจ้าของว่าแซ่บก็คือแซ่บนั่นล่ะเป็นจั่งใดเป็นส้มบ่ฟิว
อืมเป็น
ใส่ๆ
อร่อย อร่อยเปรี้ยวเหมือนที่บ้านฉันเลย
ขอจัก ขอจักคำแหน่ขอจักคำชิมเบิ่งชิมเบิ่งก่อนครับพี่น้องชิ้นน้อยๆ
อืม เป็นไง
โอ้ผ่านครับพี่น้องแต่ว่าขาดอย่างเดียวรู้สึกว่าสิขาดผงนัวครับพี่น้อง
อืมลืม
มันเป็นแบบว่า <laughs> แม่นบ่เจ้าของบ่ได้ใส่แม่นบ่
อืม ลืม
ลืมคักลืมแหน่ครับพี่น้อง
อืม ก็ว่าอร่อยแล้วเด้
ลืมผงชูรสแต่ว่าแซ่บแซ่บยกโป้ยกโป้
อืม
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
หลังจากที่ผิดหวังมาหลายครั้ง
มาหลายรอบเลยแม่นบ่
เน่ากินไม่ได้
รอบ รอบนี้ถือว่าผ่านโอ้ยกินดิบแล้วมันสิเป็นซางไปไปห่อไว้คือเก่าเดี๋ยวเอาไปปิ้ง
เอาเหรอ
<laughs> อืมขาดผงนัวอย่างเดียวมันเป็นแบบบ่กลมกล่อมปานใดแต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าผ่านครับพี่น้องเดี๋ยวสิเอาไปปิ้งครับพี่น้องบาดนี้ปิ้งแล้วก็ต้มลวกผักบ่แม่นต้มดอกลวกผักแล้วก็กินกับ
อืม
นี่ล่ะส้มปลาโดครับพี่น้อง
แต่ค่อยว่าอร่อยแล้วเด้แบบนี้
<laughs> อร่อยเลยแม่นบ่แซ่บเลยแม่นบ่
อืมใช่
มาเดี๋ยวถ่ายกินข้าวแลงนำกันครับพี่น้องแซ่บๆมื้อนี้
อืม
มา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 ครับพี่น้องบาดนี้เดี๋ยวมาแกะเบิ่งส้มก่อน
อ่ะ
เอา
เอาอันนี้ออกอืม
เออเออเอาอีโอ้เห็นบ่ล่ะอีเอาแกะซอยในฮ้อนเฮ้ย
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวคว่ำอันนี้ไว้ให้
เอาจั่งซั้นล่ะบ่เอาเอากินมึงโลดซั่นน่ะโอ้จะเป็นน้ำหยังตัวเป็นน้ำหยังบาดนี้โอ้
เอาออก อ่ะ แทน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 
แทนแทน แท
อ่า
นแทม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  เอากินเบิดใบตองนี่ล่ะอืมกินเบิดใบตองเพิ่นว่าอืมแมงไม้ก็หลายครับมาครับพี่น้องบาดนี้พร้อมแล้วมีส้มปลาโดแล้วก็อันนี้
ลาบปลาทู
นี่หยังก่อน ลาบปลาทูครับพี่น้องนี่ <laughs> ลาบปลาทูแล้วก็
ผักลว
อันนี้ผักลวกลวกผักลวกผักกาดครับพี่น้องแล้วก็บักแตงมามามาบัดนี้ครับพี่น้องกินข้าวแลงนำกัน
ก และซุปนี่ล่ะ
ซุ้มซุ้มนั้นเอาไว้เอาไว้กินมื้อหลัง <laughs> เอาไว้แจกพี่น้องมื้อนั้นล่ะผู้ใดผ่านมาก็แจกเบิดโลด <laughs> มันแซ่บ ขอกินสุกๆเบิ่งก่อน นี่โอ้ คำแรกครับพี่น้อง อืม
ไม่ร้อนเหรอ
นอนแม่นอีหลี มันสมประตัวอีหลี
เป็นแล้วใช่ไหม
เป็น
หลังจากที่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แซ่บครับพี่น้อง
เน่าทิ้งมาหลายครั้ง
อืม ขาด ขาดผงนัว
ขาดความอร่อย <laughs>
ขาดผงนัว มันเลยเฮ็ดให้เกลือกับอันนี้ บ่บ่เข้ากันดีแล้วก็ กระเทียมน้อยไปอีกจักหน่อยหนึ่งเพิ่มกระเทียมอีกจักหน่อยหนึ่งรอบหน้าครับพี่น้องเพิ่มกระเทียมเพิ่มผงชูรส จั่งซี้เลยแต่นี่ก็แซ่บครับพี่น้อง แต่นี่ก็แซ่บแล้ว
ติหลายสมคือสิบ่แซ่บ
อีหลี อืมแซ่บแซ่บแซ่บแต่ว่ามันถึง มันแซ่บแต่ว่ามันขาดอืม เดี๋ยวขอชิม ป่นปลาทูเพิ่นก่อนบ่แม่นลาบปลาทู ลาบปลาทูครับพี่น้องอืมอืม โอ้ ลาบปลาทูแฮ่งแซ่บบาดนี้ อืม
หิวข้าวบ่น้อ
อืม ลาบปลาทูครับพี่น้อง สุดยอด เสียดายแต่บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่ง เจ้าของเฮ็ดจั่งใดลาบปลาทูนี่
ก็ทอดปลาทูแล้วก็ตำแล้วก็ใส่เครื่องเหมือนลาบเลย
อ๋อ อันนี้ทอดแม่นบ่นี่
อืมทอดปลาทูแล้วก็แกะเนื้อเอามาตำ
อืม คือกันกับลาบปลาโลล่ะครับพี่น้องเพิ่นทอดปลาทูก่อน ทอดแล้วก็ เอามาตำแล้วก็ใส่เครื่อง ใส่เครื่องลาบ แซ่บเด็ด ส้มปลาโดก็คักอยู่แต่ว่าแฮ่งบ่ทันบ่ได้ถึงที่สุด รอบแรกเป็นจั่งซี้เนาะ รอบแรกสิเป็นครับพี่น้อง สิเป็นส้ม อืม
รอบแรกที่กินได้
อืม แมงไหม้หลายครับ ตัวที่ได้มามื้อนี้ก็สงสัยสิเป็นส้มนี่แหละครับพี่น้อง <laughs> เบิ่งทรงไปแล้ว มันสิติดใจ เฮ็ดเป็นแล้ว บัดนี้จักสิเอาหมูเอาหยังมาเฮ็ดส้มแหน่แล้วบัดนี้ <laughs> อืม ผักอันนี้ ผักปลอดสารพิษครับพี่น้องกินเลย เก็บสดๆจากสวน บ่ได้ฉีดยาบ่ได้ฉีดหยังเก็บมาล้างน้ำต้มกิน ไอ้ลวกเลย สุดยอด
ภูมิใจ
<laughs> ภูมิใจฝีมือเจ้าของ
เพิ่งกลับเป็นเทียแรกเนาะ
อืม อืม แซ่บป่นปลาทูแหม แซ่บผักนี่พร้อมครับพี่น้อง แซ่บผักกาดน้อย เบิดเท่านั้นแหล้ว อืม
แบ่งลงห่อข้าว
อืม แมงหลายครับมื้อนี้ จักว่าเป็นจั่งใด เบิ่ง เบิ่งส้มปลาโดครับพี่น้อง เดี๋ยวผมบีให้เบิ่งนี่ เพิ่มกระเทียมอีกหน่อยหนึ่งนี่แจ๋ว
กระเทียมก็มีอยู่เด้
อืม ถ้าเพิ่มมันสิหอมขึ้นอีกจักหน่อยหนึ่ง สูตร สูตรจั่งใดบุนี่ <laughs> ถือว่าให้ผ่านครับพี่น้อง สำหรับส้มปลาโดรอบนี้เนาะ
เอาไปขายได้เลยบ่ะ
เออ ขายได้เลย เอ้ย เดี๋ยว ยังขายมันได้ ไปเพิ่มผงชูรสครับ เพิ่มกระเทียมอีกหน่อยหนึ่งก่อน รับรอง ขายได้เลย <laughs> อีหลี อืม สุดยอด สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ไว้ซ้ำนี้ก่อนละครับพี่น้อง <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม แซ่บๆนำกันเด้อมื้อนี้ ส้มปลาโดเบิดเท่านั้นแหล้ว ส้มปลาโดลาบปลาทู ลวกผักกาดน้อย อืม สุดยอด